Together we can show the world what we can do. You are next to me and I'm next to you. Pushing on through until the battle's won. No one's gonna give a thing to us. Into each other we put our trust. Standing united after the fight is done.
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีกับช่อง JAMES the J Yeah baby yes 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 ฮู้ฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ <coughs> ผ่านมากี่วันกี่เดือนแล้วที่ผมจะทำคลิป EP ต่อเกม Art of War ไม่ต้องห่วงท่านผู้ชมครับก็ช่วงนี้เกม Art of War มันก็ค่อนข้างจะ จะใช้คำว่าไงดีครับ มัน <coughs> ตกยุคไปหน่อยครับโก็ทำไงได้ท่านผู้ชมก็เกมมันอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชมครับก็ช่วงนี้ข้าเริ่มจะมีเวลามาอัดคลิปนะครับก็ขนาดวันนี้เนี่ยข้าอัดตั้งแต่2 ทุ่มกว่าใช่ไหมถ้าดูเวลาไม่ผิดนะ <laughs> ก็ <coughs> วันนี้ผมไป PVP นะครับ คือไอ้เป็น PVP ตั้งแต่เดือนเมษายนนะผมแค่ลงคลิปเดียวนะ <laughs> คิดดูเองแล้วกันนะท่านผู้ชมโอ้โหแต่วันนี้วันที่2พฤษภาใช่ไหมพฤษภานั่นแหละผมได้ลงคลิปอีกครั้งหนึ่งครับ yes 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 โอ้โหก็ข้าเองก็ผมเองก็คิดถึง Art of War อย่างยิ่งนะครับก็ <coughs> ดีใจที่ได้กลับมานะครับนี่ขนาดผมได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วยังไม่อัดเลยนะเนี่ยโอ้ my god โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวปรับกราฟิกก่อนแป๊บหนึ่งสูงสุด FP 60 FPS จัดไปเลยครับท่านผู้ชม yes baby ฮะก็สมัยนี้ก็เป็นคลิป VP 1v1 นะครับ <coughs> PVP นั่นแหละธรรมดานั่นแหละครับท่านผู้ชมคืออันนี้พูดดังไม่ได้เพราะว่าข้าอยู่ในบ้านไงล่ะโฮโฮครับท่านผู้ชม yes yes อย่างนั้นแหละฮ่าฮ่าฮ่า <coughs> ก็ข้าก็ดีใจที่ได้กลับมาอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งในโทรศัพท์ที่ไม่ก็ปีที่แล้วนั่นแหละที่ซื้อมาก็แรม8 CPU Snapdragon นะครับก็ถือว่าดีก็ผ่านไปเนี่ยก็ ที่ผมอัด stream ไว้เพราะว่ามันใช่ไหมท่านผู้ชมข้าก็ไม่ค่อยชอบ stream เท่าไหร่เพราะว่ามันก็กลัวเสียงรบกวนอะไรแบบนี้นะแต่วันนี้ก็ <coughs> ตามนั่นแหละฮะท่านผู้ชมโฮโฮโฮก็ แต่ที่ผมบอกนะครับก็ผมเล่นเกมอื่นนั่นแหละก็เกมเดียวก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ <coughs> เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับรับชมกันได้ yes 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 เจอกับคนเวล21 oh my god oh my god what is that โอ้โหเวล21เลยทีเดียว ก็พูดเสียงดังไปนะครับ เพราะว่ามันกลางคืน ข้ามถนนครับ map นี้รับรองเลยว่าโคตรแคบเลยครับ เปิดมาก็จับอะไรครับ อะไรนะอะไรเก็บทรัพยากรอะไร ตามสนามค่ายทหารสามโลงในการกระจายกองทัพข้าไงล่ะ ไปเก็บกิวโอ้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 เก็บเลยเก็บเลยโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้ my god ทหารศัตรูครับโอ้โอ้ my god เดี๋ยวผมจะกลัวอะไรวะ ก็เครื่องโทรศัพท์เครื่องเก่าของผมนะเวลาอัดเนี่ยมันจะหลุดบ่อยมาก บ่อยซะจนแบบผมมันจะพูดว่าบ่อยยังไงดี แต่อันนี้ผมใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่มันก็เลยแบบมีระแวงนิดนึง <laughs> ยังจะระแวงอีกโอ้ my god โอ้นี่ก็ทรัพยากรออกมานะครับท่านผู้ชมผมใช้รถลาดตระเวนในการเก็บโอ้โอ้ แบบนี้นะครับรับรองเลยว่า สำคัญที่สุดของแบบนี้ก็คือพวกหน่วยระยะไกลครับพวกรถยิงจรวดพวกแมมมอฟทหารสไนยิ่งดีเลย เก็บไว้ก่อนเลย สวยงดงามจริงๆจัดไปโอ้ โอ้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 บักว่ะเดี๋ยว ได้อยู่นะ อันนี้โอเค ไปอันนี้ผมก็รีบ boost สิครับรออะไรขึ้นชั้น 3 แล้วก็กำลัง up เอา jungle ไอ้จากกวนนั่นแหละมีชื่อภาษาไทยแล้วเก็บ Art of War โอ้ my god ก็ช่วงนี้มีอะไรใหม่ๆของกับ Art of War เข้ามาเนี่ยก็จะมีแข่งขัน ที่มีซอมบี้ด้วย AI ที่มีซอมบี้ด้วย ซึ่งอันนั้นเอาตัวรอด ซึ่งแม่งโคตรยาก <laughs> ถ้าผู้ชมถามว่าเฮ้ยผมยังเล่นเกมเหรอใช่ผมเล่นแต่เล่นแค่บางคราวบางครั้งบางคราวครับ ก็วันนี้ เห็นไหมครับ Mammoth Lady <laughs> แล้วก็เราต้องไปสอบแนมโอ้ my god ไอ้หมอนี่เอาฮีโร่โอ้ my god โอ้โห อีกแล้วครับท่านผู้ชม ผู้เล่นที่มีฐาน RPG อีกแล้วงั้นหรือโอ้ สุดยอดจริง ๆ ครับท่านผู้ชม ผู้เล่นที่มันใช้ฐาน RPG โอ้ มันช่างเย้ายวนเหลือเกิน โอ้ ไม่ล่ะทีนี้ โอเค ก็ตั้งแหละนั่นแหละท่านผู้ชมทหารรถตระเวนมันก็เลี่ยงเร็วข้าก็แก้ทางมันด้วยเอาทหาร sniper จัดไปเลย รถตระเวนเป็นสอดแนมนะครับแต่อย่าว่าแต่รอช้า สำหรับผมเนี่ยแรม8นะครับ จากแรมจากก่อนเนี่ยแรมแค่แรม4เอง อันนี้พุ่งมาเป็นแรม8 CPU Snapdragon ว่าถ้าเราเล่นเกมแล้วเนี่ย yes my friend นี่ผมยังจะระแวงอะไรวะ ผมมัวแต่ดูที่ปุ่มอัดนะ <laughs> เพราะว่าผมกลัวระแวงมันจะหลุดนะแต่ผมลืมไปว่าผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่มันยังติดสมองผมแม่งติดในใจผมนะ เก็บสิครับเราอะไร โอ้ my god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  โอ้พระเจ้าช่วยซูส สี่คันรีบ boost ป้องกันสิครับรออะไร โอ้โห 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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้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 พระเจ้าช่วย ไอ้นี่แม่ง ลงทุนเกิน เอ้ย ลงทุนเกินซูสสี่คันถ่ายวิดีโอคันนั้นเลยเหรอ แต่สกอนไปหนึ่งอัน ผมนะ อันนี้มันก็ไม่ได้ก็ผมก็ปล่อยไปผมไม่อยากเสี่ยงเอากองทัพไปหมดนะเพราะกลัวศัตรูมันจะไอ้นี่นะท่านผู้ชม กลัวมันจะไอ้นี่นะเข้าใจไหมตูมันเริ่มจะบุกผมอย่างหนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมดูมันเอามาครับดูมันเอามาโอ้โหสุดยอดจริงๆกับไอ้ผู้เล่นคนนี้โอ้โหตูชไต้ฝุ่นฮอจัดไปเลยไอ้พ่อนมนี่โอ้โหดาบสไนศาสตร์ยิง <laughs> ดาบสไนจังเกิลก็มาช่วยสนับสนุนการโจมตีนะครับท่านผู้ชมเรื่องจรวดก็มาฮีโร่ก็มาโอ้โหนี่มันศึกสงครามอะไรวะเนี่ย จี้สัตว์โอ้โหโอ้โหแมมมอสก็กดดันยิงไป แมมมอสก็กดดันยิงไปโอเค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  โอ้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 โหโอ้โห โอ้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  โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหฮีโร่ฮีโร่ก็มาฮีโร่ฝั่งสมาพันธ์นะ ตายไหมตายไหมนี่นี่แจ๋วอู้สวยดีข้อดีของจากัวครับแม่งยิงรัวมากนี่ไงครับปราบฮีโร่ผมไปได้ yes โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหไต้ฝุ่นออกมาทำไมถามจริงข้าไม่เน้นอากาศนะเพราะข้าอัพอากาศน้อยเราเล่น ก็จริงนะ โอ้โอ้โอ้พอผมก็ทำการสแปมทหาร RPG ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเล่น แผนที่แคบๆแบบนี้นะทหาร RPG ครับดีสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมทหาร RPG เนี่ยมันเน้นจำนวนได้ดีแถมสร้างไปราคาถูก40ทรัพยากรเองราคาถูกนะ แล้วก็ทำการไอ้ทั้งสองฝ่ายก็ทำการตอบโต้กันถึงจุดเดือดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันครับโอ้โหไอ้ผมก็ต้องบูตป้องกันนะ โอ้นี่มันศึกสมรภูมิอะไรวะเนี่ยโอ้นี่เลยครับไทยทหาร RPG ถ้าเกิดทหารราบทหารราบเนี่ยมันจะ ตายยากอ่ะท่านผู้ชมมันจะตายยาก แต่ เดี๋ยวแต่โอเคทหารราบเนี่ยมันจะตายยากครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นรถถังนะ มันก็ยิงเข้ายากก็จริงแต่ถ้าเกิดมันยิงไปเยอะนะมันก็สาหัสอยู่นะท่านผู้ชม สาหัสอยู่ทีเดียวทำไงได้ละมันสาหัสอย่างนี้นะ แต่วันนี้ทั้งสองฝ่ายเปิดสุดโอ้โหสุดทำการบุกระลอกใหม่ครับสูกี่คันวะ1 2 3 4 5 6 7 8 คัน อู้หู แต่ข้ามีตัวต่อ โอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ครับเราทำการรุมยิงมันจากทุกฐานครับจังหวะนี้ฐาน RPG ก็ไม่เลือกยกเลิกที่จะมาต่อนะ เอ้าไอ้นี่ก็ปล่อยจรวดเฉยเลยว่าเฮ้ยพลทหารโอ้โห โอ้ตัวต่อผมก็เดี่ยงไป อย่างทีนี้ไอ้พวกซูดเนี่ยทีนี้ซูดเรือเลือดน้อยใช่ไหมผมก็สแปมทหาร RPG เนี่ย จัดการมันให้มันเสร็จสิ้นไปเลยนะครับเข้าใจไหม เราลุมยิงมันปั๊บซูดเหลือเลือดน้อยเราก็ใช้ทหาร RPG ปราบให้มันจบไปครับ โอ้โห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  โอ้พระเจ้าช่วย oh my god oh my god แล้วมันจะใช้แต่ฮออีกว้าวศัตรูเนี่ยมันช่าง มันใช่สมาพันธ์ <laughs> ถ้าถามว่าผมจะเล่นสมาพันธ์ไหมผมก็มีบัญชีสมาพันธ์นะแต่ผมไม่อัพอะไรนะท่านผู้ชม จังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมก็ทำไงได้ล่ะ ศัตรูก็ยังสแปมฮอมาสแปมก็คือสร้างรัวๆนะ จังหวะนี้ก็มันช่างดุเดือดนะครับท่านผู้ชมดุเดือดสูสีดุเดือดทั้งสองฝ่ายเห็นผมก็ตั้งที่ต่อต้านกับเซียมบนนี้ครับเพราะว่าเอาไว้บอดูโกฮีโร่จะบอกบุกเนาะ ไอ้บอกผมก็สั่งการยิงเพราะว่าให้กองทัพเนี่ยหวาดกลัวไม่ใช่หวาดกลัวสิทำให้กองทัพเนี่ยมันกระจายเมื่อกระจายปั๊บมันก็เสียกับการตั้งหลักนะเมื่อเสียกับการตั้งหลักปั๊บผมก็ได้เปรียบในการตั้งรับนะ โอ้ what is here what is here ตัวต่อมาแล้วโอ้โหมันจะบุกแล้วลอกไหมท่านผู้ชมเปิดดูกันได้โอ้โหสุดยอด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  โอ้โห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 ถ้ามันโทรศัพท์เครื่องเก่าเนี่ยมันน่าจะแหลกนะครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โหแมมมอสโอ้โหแมมมอสสวยแมมมอสจัดการได้โอ้โห jungle บุกจากด้านข้างโอ้โห โอ้โห โอ้โหแมมมอสจากตรงนี้ก็มีโอ้โหสุดยอดสุดยอด โคตรสุดยอดไปเลยท่านผู้ชม ว้าว incredible ฮ่าฮ่าฮ่า เหงาสวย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  สวยสวยอู้สวยเยี่ยงหมดเลยครับสมาพันธ์จะให้ลาบข้าไปซะฮ่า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 อ้าวไม่แตกวะแตกโอเค โอ้โห โอ้โห jungle ก็ทำการบุกที่ฐานมันแต่มันก็ยังสแปมกองทัพมันบุกผมดีนั่นแหละทำไงได้ล่ะสมาพันธ์เนาะ แล้วก็ยังจะบุกอีกเหรอฮัลโหล โอ้โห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 ถ้าเราชมดูแรกๆนะมันจะเอาพวกทหารพีมาใช่ไหมแต่มันไม่เอามาตอนนี้เพราะข้ามี sniper sniper เนาะ โอ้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 ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น แมมมอสยังมีนะแมมมอส โอ้ยจะบุยอีกเหรอโอ้พระเจ้าช่วยมันจะบุยอีกเหรอ ถ้าแบบนี้ครับผมต้องเอาแมมมอสถอยเด็ดถอยทันทีเลยแมมมอสเนี่ยมันไม่ใช่หน่วยประจันหน้านะมันเป็นหน่วยสนับสนุนจากระยะไกลแต่ jungle เนี่ยโอ้โห jungle เนี่ยดูสิครับท่านผู้ชมแม่งลุยเดียวลุยได้เลยนะ jungle จากวาดเครื่องบินจากวาดอะฮอก็มาครับเมื่อตราบใดที่ฮอมาผมต้องเอากองทัพถอยกลับเข้าฐานเพราะ เอข้ามันรอต้อนรับพวกมัน โอ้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 มันช่างเดือดเหลือเกินศัตรูนะ แต่ว่าดีก็ยังมาอีกนะครับท่านผู้ชมข้าจะไม่หยุดจนกว่าพวกมันจะหยุดมา มันจะไม่ยังใจนี่อีกแล้ว มันมอบจัดการเลยงดงามจริงๆ โอ้โหฮอทีนี้มันเอาแต่ฮอมา แต่ข้าก็สแปมสร้างรถต่อต้านอากาศยานอยู่นะ โอ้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  โอ้บูทางอากาศครับรออะไร โอ้โอ้โอ้แต่ยังจะมาอีกเหรอฮัลโหลโอ้แต่ตัวต่อแต่ครับตัวต่อตัวต่อ โอ้ผมปล่อยสารใส่ไอ้ แล้วทำไมโอเค ตัวต่อมันล่อพวกฮอสมาพันธ์มาได้งดงาม <laughs> สวยงดงามสวยจังหวะนี้นะครับศัตรูมันทำการยกธงขาวในการกดยอมแพ้ทำลายฐานทิ้งถ้ากดยอมแพ้มันคงจะนานกว่านี้นะ <laughs> โอเคก็ได้แล้วท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดมันบวกอย่างงี้แบบสั้นแบบนี้เอาหน่วยที่ราคาถูกนะจัดการมันและระยะการตมระยะอะไรวะระยะห่างการยิงเนี่ยก็สำคัญในสมรภูมิด้วยนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับในการต่อสู้เวลาเจอแมปสั้นแคบๆแต่ถ้าเกิดคุณอัพอะไรไม่ดีก็ ตามมีตามเกิดครับ <laughs> ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ข้าได้อัดคลิปอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะไว้แค่นี้ครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ครับแล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับไม่ต้องห่วงครับ ผมทำคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ยาวๆเรื่อยๆครับท่านผู้ชมไว้ครับสวัสดีครับเคครับเจอกันเย้เฮ้ yes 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 ครับเย้